สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ สวัสดีพี่น้อง ตอนสายๆ ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับพี่น้องครับ มื้อโชคมื้อหมานมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มีลุ้นตลอดครับมื้อนี้ครับ ไผสนใจงัวท้องครับมื้อนี้ครับ บ่าวตึ๋งก็มีงัวท้องครับ ลูกสองในท้องเด้อครับเด้อ ท้อง 8 เดือนครับ ไผมักงัวสีนี้ครับพี่น้องครับ บ่ดำแต่แข้วครับตัวนี้ครับ เป็นงัวสีดำครับ สีหมากตาลสุกครับ สีเข้มๆ นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 120 ครับ ลูกสองในท้องครับ ผสมโตมาครับ ท้อง 8 เดือนครับพี่น้องครับ ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ ประกันท้องได้เลยครับตัวนี้ครับ ที่สำคัญครับ เอาราคาเบาๆ ครับ ราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ 26,000 ครับ โอ้ยครับ ราคาครับ น่าสนใจครับ 26,000 ครับ ท้อง 8 เดือนเพิ่นเด้อครับเด้อ ท้อง 8 เดือนครับ ท้ายสูง 120 ครับ ลูกสองในท้องครับ ผสมโตมาครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งรายละเอียดงัวใกล้ๆ ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ บ่าวตึ๋งเปลี่ยนเคราให้เพิ่งแล้วครับ ท้ายสูง 120 ครับ งัวเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องครับ หนังหนาแฮงครับ ประกันท้อง 8 เดือนครับ เล็บดีครับ เล็บงามครับพี่น้องครับ งัวไทยครับ งัวไทยครับ ท้อง 8 เดือนครับพี่น้องครับ ผสมโตมาครับ 26,000 ครับ ราคาย่อมเยาครับ เพศดำสนิทครับ ไปหางัวท้องครับ ราคาเบาๆ ครับ 26,000 กะท้องได้ครับพี่น้องครับ 26,000 ครับ ท้องตั้ง 8 เดือนพุ้นครับพี่น้องครับ งัวเชื่องๆ ครับ เปลี่ยนเคราง่ายๆ ครับ บ่าวตึ๋งเปลี่ยนเคราให้หม่องหั้นนี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ ท้อง 8 เดือนครับ นมสี่เต้าครับ อุ้ย ดำครบเครื่องครับ งัวตัวนี้ครับ แดงแต่เคราครับ <laughs> แดงแต่เครากับแข้วครับพี่น้องครับ นอกนั้นดำหมดครับ สีหมากตาลสุกครับพี่น้องครับ ไปหางัวลักษณะนี้ครับ งัวไทยเลี้ยงง่ายครับ เอาใจ FC ผู้ที่งบหน่อยๆ ครับพี่น้องครับ งบหน่อยงบหลายก็ซื้อได้ครับ งัวราคานี้ครับ ท้อง 8 เดือนครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับงัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อยู่อำเภอปทุมราชครับจังหวัดอำนาจเจริญครับ 26,000ครับ ไกลๆกะบ่าวตึงมีรถรับส่งครับรถบ่าวตึงไปเองครับพี่น้องครับ พี่น้องบ่ต้องเสียค่าน้ำมันแพงครับพี่น้องครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ครับ พอได้ค่าน้ำมันไปฮอดจอดถึงบ่าวตึงก็เอาดอกครับพี่น้องครับโทรมาเลยครับ 26,000ครับ สำหรับงัวท้อง8 เดือนครับผสมโตมาครับ มื้อนี้มีงัวมาฝากครับพี่น้อง1โตครับเป็นงัวท้องครับ ลำโตยาวหนังหนาครับพรีเซนเตอร์กำลังเอาหัวอาหารมาให้ครับเอาเบิ่งครับทดสอบการกินหัวอาหารของเพิ่นครับว่าเพิ่นสิกินบ่ครับ บ่เหลือครับพี่น้องครับโอ้ยครับ เบิ่งครับหัวอาหารครับ หัวอาหารผสมห้ำครับพี่น้องครับเป็นอาหารฝุ่นครับ กินดีครับพี่น้องครับกินคำใหญ่ๆเลยครับ กินดีแห้งครับอาหารครับท้อง8 เดือนครับพี่น้องครับ 26,000เท่านั้นครับ ท้ายสูง120ครับ เล็บงามครับกีบเล็บคอเท่าปกติครับงัวตัวนี้ครับลูก2ในท้องครับ ประกันท้อง8 เดือนครับ สมโตมากครับท้อง8 เดือนครับเจ้าของเพิ่นว่าครับท้อง8 เดือนนะครับ งัวท้องราคาเบาๆพี่น้องเอ้ยครับเอาไปเลี้ยงเล่นครับ เลี้ยงเล่นแก้เหงาครับอยู่ทงอยู่ทาครับหญ้าได้หลายครับ เลี้ยงง่ายแข็งแรงดีครับงัวไทยเฮาครับ บ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับราคาย่อมเยาครับ ราคา งัวท้องครับท้อง8 เดือน 26,000เท่านั้นครับพี่น้องครับก็แม่นพอซื้อแห้งครับตัวนี้ครับ พี่น้องสนใจครับ ไผมากไผชื่นชอบครับ ก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เมื่อนี้ครับท้องฟ้าครับแจ่มใสครับ ช่วงเช้าหมอกแห้งครับพี่น้องครับทางปทุมราชครับสงสัยมื้อนี้สิ แดดแจ่มๆเลยครับมื้อนี้ครับ FC ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 26,000ครับงัวดีเป็นตาเลี้ยงครับบ่มีปัญหาหยังครับตัวนี้ครับสวงบ่สุดบ่จมครับ ประกันขาทกขาถอน15 มื้อครับ โอ้ หนังหนาอยู่ครับตัวนี้ครับ ที่สำคัญคือเพิ่นท้องครับพี่น้องครับ ซื้องัวท้องบ่ผิดหวังครับ กับราคานี่ครับ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋าเลยครับ ราคานี่ครับ 26,000 ครับ ได้ทั้งลูกในท้อง ได้ทั้งน้องเพิ่นครับ เอาไปรุ่นกินน้องครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ พี่ป้าน้าอาครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ กับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับ ไผมีตัวดีก็สะกิดบอกบ่าวตึ๋งเนี่ยเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาได้ครับ ไผมีตัวดีครับ มื้อนี้ครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ บ่าวตึ๋งก็มักเสี่ยงดวงคือกันนะครับเด้อครับ สุดท้ายนี้ครับ บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สุขภาพแข็งแรงครับ โชคๆ หมานๆ นำกันครับ มื้อแลงครับ สวัสดีครับผม